สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บขี้เหล็ก เก็บขี้เหล็กเด้อพี่น้อง เก็บมาได้หลายเติบแล้วล่ะ นี่พี่น้อง หลายแล้ว เก็บขี้เหล็ก กำลังยอดงามๆ ฝนถืกฝน โอ้ พี่น้อง โอ้ อยู่สูงๆ พุ้น ยอดหนึ่ง เก็บขี้เหล็กนะคะ ถืกฝน งามๆ เลยพี่น้อง มาพี่น้อง พามาเล่นนำนี่นำ พามาเล่นนำน้อง CK อาซีเอ้ย อาซีเอ้ย เป็นบ่าวแล้ว อาซีเป็นบ่าวแล้วครับ อาซีเป็นบ่าวแล้วครับ นี่แม่ นี่แม่อาซี อันนี้เอื้อยอาซี แม่อาซี เป็นหยังน้ำตาไหลลูก หึ เป็นหยังคือน้ำตาไหล มา ซี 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 ไอ ซี ซี ไอ ซี ซี ไอ ซี เล่นนำซีครับ เล่นนำซีครับ นำซีครับ เป็นบ่าวแล้วครับ เป็นบ่าวแล้ว เป็นบ่าวแล้วครับ แดดพี่น้อง แดด แดดฮ้อน สูงใกล้สิส่ำแม่ล่ะ หลังจากที่บ่ได้อัปเดตโดน เป็นบ่าวแล้ว อาซีเอ้ย นี่ล่ะอยากออกคอกติ ให้แม่สู้แล้วเวียกก็จังออก ซีไอซี อาซีไอซี คัน <laughs> คันเอ้ย คันเอ้ย เอา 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 ตะปูเสียบดังเด้อ ตะปูเสียบดังเด้อ มาเกาให้มา มาเกาให้มา มาเร็ว เกาให้มา เกาให้ มาเกาให้มา เกาให้เร็วๆ เฮ้ย หูเพิ่นเว้ย หูนี่ก็ยาวๆ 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 เขากำลังโป่งเนี่ย เขานี่กำลังโป่ง ขี้ดื้อ อะ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อหน่อย สวยแล้วบ่ได้ดอกก็ ไป เก็บขี้เหล็กต่อพี่น้อง เก็บขี้เหล็กต่อ ตอนนี้ป่งบ่หลาย ป่งหน่อยๆ พี่น้อง จ้าเด้อ พามาเก็บขี้เหล็ก อันนั้นก็บักน้ำ สวนบักน้ำ พาไปเบิ่งบักน้ำ มา พามาเบิ่งบักน้ำเต้า พี่น้อง ตกต้นเตกเตนอยู่ หน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง น้ำเต้า หน่วยหนึ่ง พู้นหน่วยหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อ ไปจะไปแกง โอ้ น้ำเต้าไปแกงนะคะ พู้นหลายหน่วย พู้นทางในพู้น พู้นเห็นบ่พี่น้อง มันบัง น้ำนี่หน่วยหนึ่ง เนาะ พาเบิ่งน้ำเต้า เบิ่งผักขี้เหล็ก ข้าวนาปรังเพิ่นกำลังสิออกฮวง พี่น้อง ใผอยากได้ก็มาเอาเด้อ สามหน่วย 10 บาท เพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่า เนี่ยต้นขี้เหล็กเฮา สิเอาอีกซ้ำอยู่ บ่ทันได้พอ สิเอาอีกซ้ำอยู่ ต้นขี้เหล็กใหญ่ พู้นเฮือนเฮา คนละฝั่ง คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า